ใจจะไม่มั่น
ฟ้อนพร้อม
คงรัก ไม่ลงแล้วรูปหล่อ ดูหน้าก็เสียให้พอ ลาแล้วหนอมาสมัครไฟ พี่สุรัก เสียลุงน้องเขา น้ำตาไหล คนรู้จัก หากหัวใจอ่อนอะไร ใจร้อนเหมือนบินบิน ไปดุนน้องเขาอุ่นหน้าไปวอนดุเขาอายหน้าบังงองจับจองจับผู้จองไม่เพียงพองไม่ทักเปลือกรักไม่เลือดทดลองขอลาไป ไม่ไม่ปองลาน้องน้องไปเวียดนามรักเสื่อมซื่อคือรักษารักเกกาไม่เกมกามดูขอดีทิศลุรามใจลุรามใจดินแดนชอบจากกันขอรักก่อนไม่งามงามใจเงินเงินอยู่ขอฟ้าขอลาแฟนไปแล้วแฟนพี่น้องไทยแพ้อยู่ใจหัวใจแป้วหักไปแล้วพี่ลงไหลขอตลาดตัดอะไรสมัครไปเวียดนาม คอยแต่ไทยในความเช้า
ฟ้อนแล้วแม่
เวียดนามคง แน่ คอยแต่ได้ในความเช้า เวียดนามคง ได้ เมืองเราสาวสาวไม่แล เมืองเราสาวสาวไม่แล ลาน้องแลลาไปเวียดนามลาน้องแลลาไปเวียดนาม
ม่วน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 อ่า อันนี้ อันนั้นมอบให้ FC ผู้เพื่อนฝากเงินมาให้เอาบาดอ
จ้า
คุณเพื่อนเพื่อนนะครับ อืม สาธุ